กลางดงพงป่าเขาลำเนาภัยไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันให้เต็มที่ พวกเราจะที่นี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน อาชีพป่าดงพงไพรหากินกันไปไม่เคยนึกควร แล้งก็พากันเผาถ่าน หาฟืนกับบ้านเป็นทุน เงินทองหามาได้เก็บออมเอาไว้พออุ่น เจ็บไข้ได้เกียหนุนเจือจุนในหมู่เรา สวนยางพาราครับหมดอายุ ก็เลยแบ่งขายตัดขายไป ไร่ละหกหมื่นบาทนะครับ แล้วก็มาปลูกผลไม้แทน ผลไม้ส่วนใหญ่ก็เน้น ทุเรียนเป็นส่วนใหญ่นะครับ มีเงาะมีมังคุดก็ปลูกสับกันไปเรื่อย ปนกันไป นะครับ ตามภาษาครับ ชาวสวนชาวนาครับ อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ช่วงนี้ฝนตก บ้างแมงกินูนก็เริ่มลงกัดยอดแล้ว